เมื่อ Michael Burry ออกมาบอกว่าเขาคิดผิดนะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin Bitcoin ดัน rebound นะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเบื้องหลังน่ะ เป็นยังไง แต่ปัญหาคือ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องนี้ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้ทาง เรามีหลายข่าวนะครับ เกี่ยวกับ XRP ด้วย AI นะครับ Ethereum นะครับ แล้วก็ บล็อกเชนตัวใหม่นะครับ ที่เป็น layer ที่ 2 คล้ายๆกับ Ethereum นะครับ แต่วันนี้ ข่าวหลักข่าวดังที่สุดนะครับ Michael Burry บอกคิดผิดคิดใหม่นะครับ เขาบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ บอกว่า Bitcoin ควรจะขาย นะครับ ก็ทวิตใน Twitter แล้วมีการลบโพสต์ออกไปว่าควรจะรีบขายนะครับ ผลปรากฏว่า ตอนนี้เขาบอกว่า ผิดที่บอกว่าขาย นะครับ คือคิดผิดแล้วเราก็คิดใหม่นะครับเราก็ทำใหม่ เนื่องจากช่วงต้น ทศวรรษที่ 1920 นะครับ เราก็จะเห็นว่า ในช่วงหุ้นหรือสินทรัพย์อะไรพวกนี้เขาไม่เคยเห็น ปรากฏการณ์นี้ เลยนะครับ คือเมื่อราคาสินทรัพย์ลงมีแต่คนโถมเข้าไปซื้อ นะครับ ฉะนั้นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมอันหนึ่งที่เขาบอกเขาแปลกใจตรงนี้ อันนี้นะครับก็เป็นทวิตเตอร์ของ Cassandra BC นะครับวันที่ 30 มีนาคมปี 2023 คิดผิดต้องคิดใหม่นะครับ เอาแหละนะครับ วันนี้ก็มีการวิเคราะห์จากบูมเบิร์กด้วยนะครับ เขาแสดงผลตอบแทนของ S&P 500 หลังจากการลดลง วันต่อปีนะครับ และได้เห็นจากเรื่องของกราฟในปี 2023 ก็ได้กลายเป็นปีที่ดีที่สุด เป็นอันดับที่ 2 ของกลยุทธ์ในการ ลงทุนสินทรัพย์นะครับ ในการซื้อ ไอ้สินทรัพย์เนี่ยเข้ามาในโครงการของเขา นะครับ หรือว่าซื้อเพื่อเพิ่มพอร์ตการลงทุนนะครับ ซึ่งรองจากปี 2020 เท่านั้น ในขณะนี้เขาก็ได้แสดงความยินดีนะครับ ที่เขาโพสเอาไว้กับ เบอร์รี่นะครับ ว่า เขาเนี่ยออกมายอมรับเอง ฉะนั้น ใน ข้อความเนี่ยนะครับ ทางเบอร์รี่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสับสนนะเนาะ นะครับ บอกตลาดมันบ้าอะไรนะครับ คือ มันมีขึ้นแล้วก็มีลง นะครับ ในสภาวะที่มันควรจะขึ้นใช่ไหม นะครับตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ เราเห็นแล้วว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเสมือนทองคำ ดิจิตอลนะครับ ในยุคดิจิตอล แต่ปัญหาคือว่า มันควรจะขึ้นไม่ใช่เหรอนะครับทำให้กูรูต่างๆออกมาแช่งออกมา short Bitcoin มากมายนะครับ Bitcoin เป็น scam Bitcoin เป็นอย่างนี้ Bitcoin เป็นแค่ หุ้นดิจิตอลนะครับเป็นแค่นั้นเป็นแค่นี้นะครับผลปรากฏว่า ยังไงอ่ะ Bitcoin มันก็เป็นเทรนในอนาคต นะครับแต่เราก็พอรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเก็งกำไรนะครับแล้ว ไอในสภาวะสงครามแบบนี้เราก็เรื่องของสภาวะเงินมันฝืดนะครับคือเงินมันไม่ได้ไปสู่คนทุกคนนะครับเงินมันอยู่ที่กระจุกอยู่ที่ไม่กี่คน คนที่พยายามใช้จากวิกฤตตรงนี้เขาก็พยายามเก็งกำไรสินทรัพย์ หลายๆสินทรัพย์นะครับไม่ใช่แค่คริปโตอย่างเดียวทองคำหุ้นด้วยนะครับเละเทะเลยนะครับ เราก็จะได้สังเกตนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคือมีการเก็งกำไรแบบ วันไหนที่ดอลลาร์ควร จะลงนะครับดอลลาร์ดันขึ้นนะครับคริปโตลงทองคำลงวันไหนเป็นผลเสียกับผลดีกับดอลลาร์ดอลลาร์ดันลงนะครับทองคำดันขึ้นหุ้นดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เห็นว่าโอ้โหมันเป็นการเก็งกำไรแบบ หัวล้างข้างแตกเลยนะครับในช่วงนี้ มาข่าวที่2นะครับนี่เป็นข่าวเกี่ยวกับอีลอน มัสก์กับ เรื่องของผู้ก่อตั้ง Ripple อย่างคริส ลาร์สันนะครับ เขาก็ได้โพสต์ใน Twitter ซึ่ง ข้อความที่เขาโพสต์หลักๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาต่อต้านนะครับในการพัฒนาของ AI ต่อไปรวมถึงอีลอน มัสก์ก็บอกเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า เขาได้ ทำสถิติเอาไว้นะครับว่า ถ้า AI มันพัฒนามากเกินไปก็จะสามารถแย่งงานไปได้ประมาณ300ล้านตำแหน่งนะครับซึ่ง มันก็จะทำให้คนตกงานนะครับฉะนั้นเทคโนโลยีตอนนี้ ยังไม่เหมาะที่จะใช้ AI ที่พัฒนาไปมากกว่านี้นะครับตามรายงานนะซึ่ง ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้จริงๆมันมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับแต่ว่าไม่น่าจะสำคัญอะไรนะครับไปดูข่าวที่3ด้วยกัน นะครับข่าวที่3ก็เป็นการรีวิวของตัวที่ชื่อว่า ZKSYNC นะครับเป็น layer ที่2นะครับที่มีความสามารถมากกว่า Arbitrum นะครับอันนี้ก็มีการโพสต์ไว้วันที่24มีนาคมนะครับประกาศ Mainnet อย่างเป็นทางการนะครับเกี่ยวกับ layer ที่2นะครับซึ่ง ไอ ZKSYNC เนี่ยกับ CoinCU นะครับ ก็มีการพูดอะไรเกี่ยวกับบทความนี้ฉะนั้น ZKSYNC มันก็เหมือนกับเป็นเทคโนโลยี Layer ที่ 2 ของ Ethereum เหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับ OP แล้วก็ Arbitrum นะครับแล้วก็ Polygon นะครับ แต่เขาบอกว่ามันรักษาความปลอดภัยได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวอัปเกรดแหละนะครับ โดยทั่วไปน่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ เราก็มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า ZK Rollup นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวของ OP นะครับ ก็จะเป็นคู่แข่งกับ Arbitrum Optimism Polygon พวกนี้เลยโดยเฉพาะนะครับ ช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับ layer ที่ 2 ก็ค่อนข้างมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Polygon ก็ตอนนี้ ขั้นตอน beta เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่รอการขยับของราคาของเขานะครับ Arbitrum โดนทำลายราคาไปพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็มีการเปิดตัวเหรียญก็คิดว่าน่าจะมีการเปิดตัวเรื่องของเครือข่ายพอสมควรนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่ชื่อ ZKSYNC นะครับ Optimism นะครับ เริ่มออกมาแล้ว นะครับ รวมถึง Crypto GPT ด้วยนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับ layer ที่ 2 ที่เป็นด้านของ AI นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ DeFi โดยเฉพาะก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นข่าวพวกนี้นะครับ คือเขาตั้งใจที่จะ ทำให้เห็นนะครับ ว่าตอนนี้อะไรที่เป็น layer ที่ 2 นะครับ ที่จะ support กับ Ethereum อ่ะ support กับเทคโนโลยีของ DeFi ที่กำลังจะมานะครับ เนื่องจาก สภาวะ recession ของดอลลาร์นะครับ ตัวของดอลลาร์มันจะเกิด collapse เกิดขึ้น น่าจะมีคนเข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นเหรียญอะไรที่เป็น layer ที่ 2 ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าทิ้งนะครับ ถึงแม้ว่าอย่าง Arbitrum เนี่ย คุณหลายคนก็บอกว่า เฮ้ยมันเหรียญมันไม่ปั่นแล้วนะครับ เนื่องจากว่า มันเป็นเหรียญแจกนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า ถ้าเกิดจะถือในระยะกลางคุณสามารถรอราคา Bitcoin กับ Ethereum ได้เลยนะครับ หรือว่าช่วงเวลาที่ ไอกระแส DeFi มันบูมๆนะครับ คุณก็สามารถถือได้ เอาละนะครับ ตอนนี้นะครับก็เขาบอกว่าปริมาณของตัวเลือก ETH เพิ่มขึ้นระดับสูงสุดตั้งแต่เดือนพฤษภาก่อนการอัปเดตของ Shapella นะครับ Shapella เนี่ยก็คือตัวของ Shanghai Hard Fork นะครับ ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 12 เมษายนนะครับ ก็จะมีการถอน Ether ด้วยนะครับ จากการ stake นะครับ เป็นครั้งแรก ใครจะ stake ไว้ต่อเนี่ย ก็สามารถ stake ได้ เราก็จะได้รับรางวัลนะครับ ที่เป็นตัวเหรียญ ที่เป็นรางวัลนะครับ ที่มาจากแพลตฟอร์มต่างๆ ตอนนี้นะครับเขาก็วัดกันนะครับว่า ถ้าเกิด ช่วง 12 เมษายนนะครับ ที่มี Shanghai Hard Fork เนี่ย มันจะมีเหรียญเข้ามา ในตัวของบล็อกเชนเป็นตัวเยอะเนาะนะครับเขา ก็จะเริ่มนะครับ อยากให้วาฬเนี่ยทำการ stake ต่อนะครับ เพื่อจะทำให้ราคาของ Ethereum ต่อ ดีต่อไปนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับไอ Shapella เนี่ยเขาก็กำลังมีการอัปเดตอยู่นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้นะครับก็ ก็เสร็จแล้วนะครับ อยู่ในขั้นตอนทดสอบนะครับ แบบสั้นๆนะครับ ตอนนี้เขาก็ดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะนะครับ ในข้อมูลตรงนี้ข้อมูลสุดท้ายบอกเราได้เห็นการซื้อจำนวนมากก่อนที่จะเพิ่มการป้องกันความเสี่ยงนะครับ เขากล่าวว่า ไม่มากเมื่อเปรียบเทียบกระแสของ BTC โดยรวมนะครับ ก็เขาก็ดูนะครับว่า Shapella เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยสำหรับ Ethereum หรือไม่นะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาดู BTC โดยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ในการแลกเปลี่ยนนะครับ เรื่องของค่า spread นะครับกับความผันผวนที่ ได้รับความนิยมในปีนี้นะครับ ฉะนั้นโทเค็นนะครับก็ ETH เนี่ยก็เปิดสถานะการขายนะครับ และก็ splash นี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงก่อนงานอีเวนต์นะครับ ฉะนั้น Stellar เนี่ยเขาก็มีการอัปเกรดเสร็จแล้วแหละนะครับ รอ การพัฒนาอีกทีนะครับ แล้วก็จังหวะอีกทีว่า จะทำยังไงให้ตัวของ ETH นะครับ สามารถทำให้ราคาของมันไปต่อได้นะครับ รวมถึง เทคโนโลยีตัวนี้จะทำให้การ stake ของ Ethereum มันดีขึ้นหรือไม่ แล้วก็ตัว Ethereum มันราคามันไปหรือเปล่านะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มี ช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มหลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับ ตัวนี้เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ Mission New Moon VIP นะครับ ก็เป็นกลุ่มไว้สำหรับการเทรดนะครับ ใครเป็นสายเทรดก็สามารถเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มี volume ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำ ฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้ว มัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io